เรื่องเล่าวันนี้ขอนำเรื่อง หลวงปู่ดู่ แนะนำให้หมั่นดูจิตรักษาจิต มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ ตามรอยครูหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย โดยคุณพรสิทธิ์อุดมศิลป์จินดา และคุณเมธาพรพิพัฒน์ไพศาล ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หากถามว่า คำสอนของหลวงปู่ดู่ ที่เกี่ยวกับการดูจิตนั้นเป็นอย่างไร ศิษย์หลายคนที่ท่านได้กราบหลวงปู่ คงตอบตรงกันว่า แทบทุกครั้งที่กราบลาหลวงปู่กลับบ้าน มักจะได้ยินท่านพูดย้ำเหมือนให้เป็นการบ้านว่า มันทำเข้าไว้ ให้ดูจิตรักษาจิต เป็นถ้อยคำสั้นๆที่เป็นกำลังใจเป็นการเตือนสติ และเป็นการสอนให้คิดในเวลาเดียวกัน ครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสกราบขอคำแนะนำจากหลวงปู่ว่า จะดูจิตรักษาจิตได้อย่างไร ท่านได้เมตตาขยายความให้ฟังว่า ตอนที่พระอัสสชิแสดงธรรม กับพระสารีบุตรก่อนบวชที่ว่า เยธัมมา แกลองไปตรองดูให้ดี ท่านสอนให้เห็นเหตุกับผล ให้แก้ต้นเหตุ ถ้าเหตุดับผลก็ดับมีแค่นี้ สรุปแล้วหลวงปู่ท่านสอนให้ดูจิตและรักษาจิตควบคู่กันไป การจะดูจิตได้ต้องอาศัยสติฉันใด การจะรักษาจิตได้ ก็ต้องอาศัยปัญญาฉันนั้น ปัญญาเกิดจากการฟัง ปัญญาเกิดจากการคิด และปัญญาเกิดจากการภาวนา ดูจิตและรักษาจิต จึงเป็นคำที่ไม่ควรแยกจากกัน เหมือนคำว่าสติกับปัญญา เมื่อประกอบกันเป็นสติปัญญาแล้ว ก็สามารถเห็นเหตุเห็นผล และดับที่ต้นเหตุได้ ปัญหาก็หมดไป ในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระอานนท์และพระอรหันต์ทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้จะไปสู่สุคติได้นั้น น้อยมาก เท่ากับโคสองเขาเท่านั้น ผู้ที่จะตกอยู่ในห้วงของอบายภูมินั้น มีเท่ากันกับขนโคทั้งตัว หลวงปู่ดูมักจะบอกให้ลูกศิษย์ไปทำงาน นั่นหมายถึงให้ไปภาวนา หรืออีกในหนึ่งก็คือ งานรื้อวัฏฏะนั่นเอง หลวงปู่เคยบอกว่า ทุกอย่างที่เราทำวันนี้ เพื่อเอาไว้กินวันข้างหน้า พอตายแล้ว โลกเขาขนเอาบาปกันไป แต่เราจะขนเอาบุญเอานิพพานไป จริงอย่างหลวงปู่ว่าเป็นที่สุด มนุษย์แต่ละคนอยู่ในโลกนี้ ชั่วระยะเวลาสั้นเหลือเกิน ถ้าเทียบกับอายุของโลกหรืออายุของจักรวาล เวลาที่อยู่ไม่กี่ปีบนโลกนี้ ยังตระเตรียมอะไรกันไว้ตั้งมากมาย แสวงหาสมบัตินอกกายขวนขวายหาซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อรถยนต์ หาเงินหาทอง และยังต้องหาไว้เผื่อลูกเมีย บางคนถึงรุ่นหลานก็ยังกินกันไม่หมดเลย มาทำงานแบบหลวงปู่กันเถิด พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370